อร่อยมาก ทานแล้วค่ะ
ไม่ไม่ไม่
หนูกินน้ำตกกระปุก
หนูกินแค่นี้ค่ะพี่แม็กซ์พี่นะ
อันนี้เราเก็บไว้ได้ได้
มันเยอะเหรอครับ
เป็นยังเลย
สบาย
แม็กติวแม็กกับภูมิลากโต๊ะมัน
ใครพวกกินน้ำมันฉันไม่มีน้ำแข็ง อุ้ยคิว
อ่าเดี๋ยวเราขยับเก้าอี้ให้
คิวคิว
ได้เลยสลัดเปล่า
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
มีพี่มีพี่ที่ทีมงานคนนึงชอบแกล้งหนูค่ะ
เอาแบบมีที่พันได้เลย
ไข่กุ้งไหมแก
แม่ทำไมทำงี้เข้าไข่ยาก
ไม่เหมือนกันเด้
อ่าผมว่าจากร้อยสักเจ็ดสิบดีกว่า เนาะ
อะไร
ต่อโต๊ะ ไปดีกว่า มุกมุกอันนี้มันอันเดียวกันปะ ไม่ได้ โอ้ คนงงมันหมด
อร่อย
จังหวะ
จังหวะไม่ได้หรอนะ
อยู่ไม่ไกล ไอ้ทีนนะ
จังหวะ
แม่
ใส่ก็ดีครับไม่เกิด
นี่นี่มันจานไหนของ
มันไม่ตรงไหนพี่
ใช่
ก็จานของผมอ่ะ
ความลับเยอะไป
เอาพี่โทษ
ไม่ดีไม่ใช่จานไหนหรือเปล่า
อ้าว
คุยเปล่า
หนูว่าหนูหนีไปที่อื่น
ว่าคุณอยากมีข้าวยังอีก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ติด
คืออะไรที่แม็กบอกว่า
นั่นน่ะอร่อย
กลัวกลัวไม่ได้กลัวอ้วนกลัวแม่
ก็ออกมา
นี่
โอ้ยพวกคุณเอ้ย ชิม
ไม่มีการชวน
เฮ้ยจริง
พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวพี่มีต้องอร่อย
ๆแล้วแต่
น้ำพันแค่นั้นเหรอคะ
เดี๋ยวไปเอา
ดูคิวดิ มันโรคจิตอยู่ตรงนั้นอะมานั่ง
เรียบร้อยแล้วครับ
ชอบกินอะไรแบบเนี้ยพี่คิวมานั่งนะหนูว่าใช่ค่ะคิวโรคจิตอ่ะ
วันนั้นผมกินสลัดไปสี่ถ้วยอีกวันนึงกินสองถ้วย
ไดเอทนะ
ของเขาอ่ะ
นี่ไงไม่ไม่ใช่ครับสองถ้วยมาให้สองถ้วย
อะไรวะ
ฟิว
ขนมหน้าอร่อยมาก
ยังไม่กินอีกแล้ว
เนี่ย
เออ
พี่เมย์
กินเยอะ
ไม่นั่งไม่ได้
ไม่ใช่
แต่แบบนี้
เร็ว
สั่งเนี่ย
กินยากเขาเขาทำเป็นนะเนี่ย แต่แบบนี้กินยากเพราะว่าต้องตัก
เดี๋ยวจะทานขนม
อยากอยากตักแบบครั้งเดียวแล้วหมด
แค่ตามมากินมะเขือเทศ
เอาล่ะ เอาล่ะ เงินเดี๋ยวโกกับแม่โกบอกบอกความลับคนนี้
แม่เคยอยากลองเอาชนะมันเอาชนะไม่ได้
ว่าพี่ว่าคุณเองแล้วทำไม
ว่าน้ำคนเดียว ว่าน้ำคนเดียวเลย
แล้วก็ผมก็ไม่กิน
ไม่ได้พูดกับคิวไง
มีครับตอน
ยังอีกฝั่งนะยุ่งวุ่นวายเหลือเกิน
มะเขือเทศเล็กๆอร่อย
กินได้แบบ
กินแล้วไม่ไม่เคี้ยวครับ
ได้ยินเสียงปะ
อะไรครู
ได้ยินเสียงปะ
สบายครับ
ตอนแรกนึกว่าฟันหัก
เย็นครับผม
เอากันเลยโอ้โหสะดุ้งเลย
น้ำน้ำมะเขือ
ได้ได้
รู้จักน้ำมะเขือที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
กินได้จริงๆไม่สบาย
ครับผมโอ้โห
ถ้ากินน้ำมันเนี้ยได้นะกินน้ำอื่นได้ทั่วโลก
กินได้นะ
โหดมากเลย
ไม่นะ
สะดุ้งเลยเมื่อกี้
คือคนบางคนไม่ชอบกินไงมะเขือเทศ กูก็ไม่ชอบ ต้อง
เนื้อฟันหัก
ไม่กิน
แต่ไม่กินมะเขือเทศ
เปล่า
มันเรียกมะเขือเทศ
น้ำอยู่ไหนพี่น้
ค่ะ
มะเขือเทศมะเขือเปราะ
ำ
มันติดตรงไหนมีเธอแล้วเลยล่ะค่ะท่อนอื่นมันได้
ตรงอื่นง่ายใช่ไหมแต่แต่ว่าเมื่อวานยังฮุกได้แล้วนะ
กูเบิ้ลไม่ทานอ่ะ
ตรงท่อนฮุกกับประสานแล้วตอนที่ร้องเขารถแต่ไม่มีเธอแล้ว
ใช่ไหมคะ
พี่น้ำต้องฟังที่ครูร้อง
แวร์เพิ่มคีย์ให้หนูอะค่ะแฟนจ๋า แวร์ก็รู้ว่าหนูไม่ถึงอยู่แล้ว
เขาขึ้นจริงๆเขาขึ้นอยู่ในตัวดีด็อกอะแต่ว่า
รู้ไหมคะว่าเขาเต้นหนัก
จะไม่สบาย
พี่ภูมิจับมงของแวร์มาสิบล้านรอบแล้ว
พี่แม่ปรึกษาคุณโรได้แล้ว
ใช่ค่ะเขาเอามือสอกเข้ามา
เพลงเขาต้องเพิ่ม tempo
ก็จับล็อก
ในใครมันใครมันจะไปรู้แล้ว
เลื้อยเลื้อยตัวติดกัน
เหมือนแบบ
อุ่นเชียวค่ะ ตัวติดกันเชียว
skill มันต่ำ
อากาศร้อนเลย
skill การเต้นมันต่ำ
นี่ skill
ภาษาอังกฤษเป็นไง
ดูแปลว่าอะไร
skill ว่าอะไร
ไม่ธรรมดา
อ่าอย่างเงี้ยเตรียมมา
แล้วปลาซิวอ่ะ
กาฟิวอะ
บราซิล
ฮะกาฟิวแมว
โอ้โห
คิดผิดแล้วนั่งใกล้แม็กเนี่ย
ฟิวพอแล้ว
มันช่างซุ่มคอซะเหลือเกิน
ปกติ
น่ากินมากอะไรบานอฟฟี่
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
เมนูเขามีมาเมนูเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
มัดพายโอริโอค่ะ
เออมัดมัดพายไง โอริโอกระปุกอะ
ข้างหน้าให้ได้นะแต่ว่า
เอ่อ
เดี๋ยวนะ
เมอแรงค่ะ
คืออะไรคือแมลงธรรมดาไข่ขาว
ใส่ลง
แล้วก็ไป
อร่อยมาก
น้ำตาลนิดนึง
แล้วเผา
แล้วก็ไปอบ
เผาหน้า
เก็บไว้กินพรุ่งนี้
เผาวิภูมิ
เราชอบเราชอบทำส้มโอมาก
ไม่กินข้าว โอ้โหเหลือแล้วข้าวสวยให้กินนะ
เขาหน้าตาดีนะครับคำเดียวเลยผมวิ่งห้าร้อยรอบ ผ่าน
พี่พี่อย่าผอมไปกว่านี้แล้วนะ
ผอมลงนะ
พี่กุ้งบอกให้ผมผอมกว่านี้ครับ
กล้ามเนื้อเมา
กูทำได้จริงจัง
นี่ที่เขาผอมลง
ทำได้จริงจังมากเลย
กี่โลแล้ว
เขาไม่ใช่
สี่โลแล้วคุณ
สี่โลแล้ว
สี่โลแล้วมันกินโอ้โห
เป็นปรากฏการณ์นะเด็กเอเข้าบ้านผอมลง
พี่ภูมิก็สี่โลแล้ว
ขึ้น ทิ่มตาให้
ไวนะเรื่องแบบนี้เร็วมากเลย
โอ้โหกินยังไง
ไม่ไม่แกก็กัดเลยเพราะมันเป็นของเราเอง
ไหนทำเสียงท้อแท้สิทำเสียงท้อแท้ด้วย
กินแต่ละคำเนี่ย
โอ้
ฟันหลุดแล้วเนี่ย
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยครับอร่อย
จบไปให้เป็นนักร้องเป็นตลก
เอาช้อนเราออกมากินช้อนเราไงวะ
เนื้ออร่อยอ่ะ กินแต่ข้างหน้า
มันเป็นที่ใส่รูปมากอ่ะเนี่ย
กินได้นะจริงๆอ่ะ
เนี่ยมันเป็นที่ใส่รูปมาก
ไม่กินเลยกลัว
เป็นกรอบเป็นกรอบ
นั่นเนี่ยเฮ้ย นี่แม่ผมครับผม
ใครแม่แก
ตบมือให้เลย
เฮ้ยจะกัดทำไมเนี่ย
งงมากเลยเมื่อกี้
เฮ้ยคนคุยกับแม็กต้องไอคิวสูง
มุกเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนท่อนให้ผมเลยใช่ไหมครับ
คนนี้ก็ทนไม่ได้พี่นิดถูกต้องถามว่าเปลี่ยนท่อนร้องเพลงให้ผมแล้วใช่ไหมครับ คุณนิดเดี๋ยวคอนคอน
เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนดีแล้วครับ
ขอบคุณครับ
คนเลือกนะคุณก้องเขาบอกว่า
โอ้ยหนูกินได้
ร้องไม่ได้มันสูงไป
จริงๆแล้วว่ามันถึง
น้ำแข็งมาแล้วเย่
ให้ดังฝันก็คืออะไร
ไม่มันมันไม่เหมือนมันมันมันจะไม่มันมันจะไม่รับกับ จะไปเป็นเน่า
เย่นะมัน
มันเหมือนมันไม่รับกันแล้วก็ท่าท่าผมแล้วท่ามันยกมือแล้วให้ดังฝัน
ใช่
ครับ
เดี๋ยวนี่
จริงๆคือมันร้องถึงครับ
ที่เป็น
โอริโอไม่
มันแกล้ง
จะได้กิน
แกล้ง
ใช่ไหม
มันไม่ถึง
มัชเมลโล่อันนั้น
น้ำมันแม่
ตอนซ้อมเต้นถูกกูก็รำคาญ
อร่อยมาก
โอ้ยฟังไม่ได้ค่ะเปลี่ยนท่อน
คืออะไร
กลัว
คืออะไรคือเทไม่ได้
กินขนมยัง
ยังเลย
อร่อยมาก
เงียบเลยเร็ว
ดีแล้วครับถูกต้อง
ระวังน้ำหก
คุยก็ต้องโดน
ถ้ามันให้ผู้หญิงเขาร้องเลยครับผม
ผมชอบท่อนนั้นนะ
ครูเอาน้ำแข็ง
คนแกล้งหนูเลยแกล้งหนู
เมย์เขาร้อง
ไม่ถึง
ครูเอาน้ำมัน
แล้วมันจะไม่ถึง
ไม่ได้ไอ้ดังมันก็ลงมาตามไง
อยากเอาให้ครูหน่อย ไม่เป็นไรพี่เอาของพี่มาเทนะตู
นี่นะ
โอเค
คือมันอร่อยมีแต่น้ำ
อะไรอ่ะชีสเหรอ
เวอร์ไปแล้วหน้าปิ่นเวอร์
มาร์ชเมลโล่
ของโปรดเลยครูมัชเมลโล่เนี่ย
นึกว่าชีส
ก็จะกินแค่ชีสอย่างเดียวเลยเนี่ยวันนี้
ตลอดชีสตลอดเลยผม
สีเหมือนลูกแก้วเลย
ทำไมครับ
ไม่สีเหมือน
จะเริ่ม
มันจะเริ่ม
น้ำมาฮะ
ช่วยกินได้
สีลูกแก้วสีม่วงครับแม็กแล้วแล้วสีพ่อแก้วนี่สีอะไรครับ
ทำอะไรกับหนูไว้อะ
สีพ่อแก้ว คืออะไรเมย์ช่วงนี้เมย์ต้องหยุดเล่นมุกไปก่อนบอกว่ามันอักเสบมาก
ของพี่เมย์เป็นเพลงเต้น
แล้วเหลือก็วางทิ้งไว้
เราเต้นสองเพลงเลย
ก็ได้คุณครูกินแล้วเหลือวางทิ้งไว้คนนั้นก็โดน
เนี่ยแล้วทำมาจิ้มฟันมาอย่างนี้ก็แคะยาก
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
แต่นักเรียนกินทุกคนเลยนะคุณนิด นักเรียนกินทุกคนเลย
กินทุกคนเลย เรียบร้อย
ถ้าร้องเพลงเก่งเหมือนปล่อยมุกก็ดีนะ
แม็กแม็กเออเป็นคนอีสาน
เป็นคนครับแต่ว่าพูดไม่ได้
คนครับ แม็กคนอีสานหรือเปล่าเป็นคน
ไม่เป็นคนอีสานครับแต่ว่าไม่เป็นคนโคราชครับ
อ๋อแต่ไม่ได้พูด
ครับไม่ได้พูดครับ
เหมือนน้องสาวเอ้ยเหมือนน้องชาย
จะมีหลุดโคราชตาม
เราเอามาให้
กินได้แต่ว่า
หนูว่าหนูตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัย
งั้นแช่ตู้เย็นไว้ได้ไหม
มันไม่ครับมันจะหลุดมาในที่บ้านไม่พูด
ใช่
แล้วส่วนใหญ่ก็มัน
เหมือนจะโดน
บางแค่บางคำที่แบบ
อันนี้เขาทำเป็น
อย่างเช่นคือเช่นดา
ถ้าล้างมุกต้องเติมนมหวานให้มุกเท่านั้น
คือมันคืออะไรไหม
ก็คือ
เราไม่กินอะไรตั้งแต่นมหวาน
ไม่ต้องเอาหน้าตาสวย
คืออย่างเงี้ยเหรอ
เออมันไม่คือ
ไม่เข้า
ดาหม้อ
ไม่คือคือไม่เข้า
ใช่ครับ